ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
กวนแม่ออกมาเล่น
มันเคยออก
ในห้องกากานะไม่อย่างดิอยากเล่น
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม อย่าไปเลยนะ อย่าไปเลยนะ ไปปลุกผีได้ล่ะ ปลุกผีได้ล่ะ ปวด ปวด ปวด
ผีไปใส่ ไปใส่
ไปใส่สี่ สี่ สี่ ไปใส่สี่บ้าง ไปใส่สี่บ้างก็เด้อ สี่
เกี่ยวไหมลูก
หยิบเลยนะ
อะไรไปรอดทำไมลูก
ไปรอใส่ครับ รอใส่ครับ
หลานจะไปรอใส่ลูก
ปวด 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 ขี่รถบ่ ขี่รถบึ้นบึ้นบ่ ขี่รถบึ้นบึ้นบ่ พี่แต่นอนดึกบ่
บ่ดึกปานใด
ไปดูกระตุ้นไฟก่อนละแม่
เมื่อวานบ่ค่อยนอนเด้เพิ่น อันนี้
ไปสิไปใส่บางมือบางคน
ไปใส่ลูก ไปใส่สิกันนะ ไปใส่สิ
สิ
ไปใส่สิ
สิไปใส่
ไปใส่
พุทโธ สิไปใส่ เอา เอา
ไปใส่ไปไง
เอา เอา ข้ามโซ่ ข้ามโซ่ ข้ามโซ่เร็ว ข้ามโซ่ ข้ามโซ่ ข้ามโซ่ก่อน ข้ามโซ่ก่อน
ไปเอา
ข้ามโซ่ ปรบมือแปะแปะ ปรบมือแปะแปะแปะ อาเรียกแปะเข้ามา เย้เย้เย้ จะบอกเกียงให้เราตัวเดียว ใส่แม่เลย ใส่แม่ แม่อยู่ใส่แม่ สี่แม่ สี่เบิ่ง เอาแม่
มาละ
เอาแม่
แม่ จักค่ะ ขี้มูกไหล ขี้มูกไหลเบิ่งกัน
ไม่สิมุนให้ยังเลิกหยอก
ใส่อะแม่ อะแม่ ใส่อะแม่
ใส่แม่แหละ แม่อยู่ใส่สี่เบิ่ง แม่ แม่
ไป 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 ไปเลยไป ขี่รถไป
อะแม่
บึ้นบึ้นบึ้นไป
อะแม่
มาเร็ว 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 มาเร็ว
มีพี่ตากันนะ พี่ตา
ตลอดมาเร็ว ตลอดมาเร็ว
มีพี่ตากันเด้อ
ไป ไป
พี่ตาครับผม พี่ตาครับผม
มันนอนโลด
อุ้ย
อีอ้วน
รีบปะ รีบ ตัวเสือ เอาเกาหลีมารีบเสือ
คนลูกตัวเดียวแล้วเนี่ย
นั่นล่ะ สามขวดนั่น สามสี่ขวด
ไปวางลงไปกัน วางลงไปกันนะ
เจ้าสิไปรอไส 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 คุยกับเอฟซีเร็วๆ นี่ บอกเอฟซีก่อน บอกเอฟซีก่อนเร็วๆ เจ้าสิไปไส เออ ว่าหั่น เจ้าสิไปไส ดูนะ บ่ค้านดอกเจ้านั่น
แล่นเลย ลูกแล่นเลย
เออ เอาผ้าไปกระเป๋านั่นไป อะไร เอิ้นอีแม่ไว้ อีแม่ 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 เดี๋ยวนะ อันเดี๋ยวไปรอ อันเดี๋ยวไปรอ ไปได้ ไปได้ บ๊ายบายเอฟซีติล่ะ บ๊ายบายเอฟซีก่อน บ๊ายบายครับ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ